พี่อ้อยครับ
ครับผม
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นชื่อสวนแบบนี้ครับ
ครับผม
สวนสวนสี่ดอคืออะไรครับ
ต้นซีดอนะผมก็ก็เป็นการจัดสวนนะผมแบบซีดอคือไม้ดู ไม้ดม
ไม้ดม
ไม้แดก
ไม้แดก
แล้วก็ไม้ดื่ม
ไม้ดื่ม
ครับผมดูดมแดกดื่มเป็น
ดูดมแดกดื่ม
เป็นซีดอครับผม
นี่เป็น ชื่อของเฉพาะศูนย์นี้หรือเปล่าฮะ
เป็นชื่อของเครือข่ายแล้วฮะเครือข่ายเราจะทำสวนแบบนี้ครับผมครับผมเครือ
อ๋อคือสี่ดอนี่ครบครบทุกครบทุกประเภทเลย
ซีดอ ครับผมในสวนส่วนเดียว
นะครับ เดินเข้าไปข้างในกันดูดีกว่าครับ
ครับผม
โซนแรกนี่อะไรครับโซนแรกเนี่ย
ไม้ดอกครับผม
ไม้ดอกฝั่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะเป็นไม้ดอกก็จะใช้ในการหลอกล่อแมลงได้ด้วยนะผม
อ๋อมีมีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้ดอกอะไรครับเนี่ย
หลอกล่อ ก็จะมีดอก ดอกเขาเรียกว่าดอกบานชื่นฮะ
อ๋อนี่ดอกบานชื่น
ดอกบานชื่น นี่ก็ดอก
อันอันนี้รู้จักครับดอกดาวเรืองครับท่านผู้ชม
ดอกดาวเรืองครับ
<laughs> รู้จักอันเดียวแล้วต่อไปครับมีดอกอะไรบ้างนี่นี่ดอกอะไร
ครับผม นี้เป็นดอกเข็มครับผม
อ๋อดอกเข็ม
เข็ม
นี่ดอกเข็ม คือคือลักษณะของไม้ดอกเนี่ยจะไว้กำจัดแมลงใช่ไหมฮะ
หลอกล่อครับหลอกล่อแมลงออกมาจากส่วนของไม้แดก
หลอกล่อ อ๋อ
ไม้แดกส่วนใหญ่ก็จะมีแมลงไปกินถ้ามีไม้ดอกปุ๊บไม้ดอกก็จะล่อแมลงออกมาจากไม้ดอก
เดี๋ยว อ๋อเพื่อที่จะให้แมลงมาดอมดมพวกนี้อ๋อแล้วต่อฝั่งฝั่งต่อไปอะไรครับ
ครับผม มาดอมดมครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้นะฮะ
ไม้อะไรฮะ
ไม้ดอกเราดูมาแล้วเนาะไม้ดมครับทีนี้ไม้ดม
ดม ไม้ดม
เนี่ยเห็นอะไรไหมครับ
กระกระดังงาโอ้นี่กระดังงาต้นน้อย
กระดังงากระดังงาอ่า ดอกพุธนะฮะยังไม่ออกดอกนะแต่ว่าดอกเขาหอมส่วนนี้จะเป็นดอกส่วนดอกหอม
อ๋อนี่ดอกพุธ อืมคือคือลักษณะของส่วนเนี้ย มีไม้ดมดอมหอมทุกชนิด
มีไว้ดมเนี่ยดอกสายหยุด
ไหนฮะดอกสายหยุดอ๋อนี่
นี่ฮะต้นสายหยุด
นี่ผมยังไม่เคยเห็นดอกสายหยุดเลยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกดอกใช่ไหมครับ
ยังไม่ออกดอกครับเพิ่ง
คือยังยังไม่ใช่ฤดูกาลของมันหรือเปล่าครับช่วง
ยังไม่ใช่ฤดูกาลยังมันยังโตไม่เต็มที่เลยฮะตัวที่จะเป็นไม้เลื้อยพันธุ์
อืม อ๋อ นี่นี่มีราชาวดีด้วย
ราชาดอกไม้ดอกไม้หอม
และนี่อะไรฮะดอกอะไรเอ่ยจำปีแขก อันนี้ไม้ดม
ไม้ดม
ต่อไป
อ่า
ทางไหนครับทีนี้ผมผมสงสัยมากไอ้ ถ้าถ้าเราใช้คำว่าไม้แดกเนี่ยมันสุภาพไม่สุภาพหรือเปล่าพี่
ก็แล้วแต่จะคิดนะฮะ
แล้วแต่จะคิดใช่ไหมครับก็คือด้วยด้วยศัพท์ชาวบ้านทั่วไปก็แล้วกันเนาะ
ภาษาชาวบ้านก็
คือแบบเราเราก็จะพยายามที่ทำให้สวนเนี่ยให้ประชาชนคนทั่วไปเข้าใจง่ายๆ
เขา เข้าใจง่ายๆครับผม
อ่า คือคือครบทุกอย่างใน
ครับผม
องค์ประกอบนะครับไหนครับมีอะไรบ้างครับทางไหนฮะ
ครับผมก็ ก็มีฮะ ก็มีผักกาดเข้าไปได้ฮะ
เดินเข้าไปได้ไหมครับเนี่ยพี่ อ่า
ก็มีพริกนะฮะนี่
อันนั้นมีอะไรเอ่ยพริก
พริกนะครับก็จะมีตะคงตะไคร้พวกนี้ฮะ
อ๋อเหมือนพืชสวนครัวเลยเนาะ
ผักสวนครัวธรรมดาครับผม
ผักสวนครัวธรรมดาเลย
แต่ว่าเราเราแยกโซนเป็นไม้แดกทางนี้
อืมคือคือแบบว่าลักษณะตรงนี้ก็เหมือนแสดงให้เห็นว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมฮะง่ายๆเป็นตัวอย่างเนาะ
จะเป็น มีอะไรบ้าง เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ก็อร่อยครับแซ่บ
อันนี้อะไรผักชีผักชีลาววะเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไหมโอ้ไม่แน่
ใช่ไหม แถวบ้านเขา
โอ้ยใช่จริงๆด้วย
เขาเรียกผักชีช้าง
ผักชีช้างใช่ไหมครับ
ผักชีช้างต้นใหญ่ๆ
อืม
เรียกอย่างรู้ว่าโกฐจุฬาลัมพาครับผมตัวนี้
โกฐจุฬาลัมพา
ครับผมขับลมดีครับขับลม
อืม ขับลมดีใช่ไหม
กินบางทีเขาเขาใช้แทนผักชีลาวผักชีลาวจะเป็นผักชีต้นเตี้ยๆกินได้เลย
อ๋อ อ๋อผมกินกินได้เลยไหม <laughs> และนี่กะเพราใช่ไหมครับ ใช่เปล่า
กับนี่กะเพราหรือเปล่า
กะเพราครับน่าจะใช่นะผมจำไม่ผิด
อ่าลองดมดูฮะ
โอ้โห เขาเรียกอะไรนะ ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้อ่าใช่ใช่แมงลัก
แมงลักเลยฮะ อ่าแมงลักตัวนี้ก็จะเป็น
แมงลัก
โหระพา
โหระพา
กะเพราดำอยู่นี่กะเพราดำกะเพราขาวอยู่ด้านใน
อ๋อกะเพราดำโหนี่กะเพราแบบนั้นเนี่ยผัดกะเพราอร่อยมากเลยนะแต่ผัดกะเพราสมัยนี้ที่เราท้องตลาดทั่วไปผมว่ามัน
เอา กะเพราถั่วนะฮะ
มันมันแบบไม่ไม่ใช่แบบพื้นฐานรากเหง้ากะเพราของบ้านเราเนาะ
อืม แต่ว่ากะเพราที่หอมต้องแดดจัดนะฮะแดดจะจัด
มันเลยไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ ต้องเจอแดดจัดๆใช่ไหม
แดดจะจัดกะเพราจะหอม แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะปลูกให้ใบมันโต
อืม ครับ
ใบใบโตก็ ส่วนใหญ่ใบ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 โตๆบางทีมันก็ไม่หอมนะ
อืมไม่หอมไม่หอมใช่ครับ
ที่เราที่เราทานกัน ต้องแดดแดดจัดๆนะ
แล้วทางนี้มีอะไรอีกครับ
ก็เส้นนี้ฮะมาเส้นนี้จะเป็นไม้ดื่มครับผมทางนี้จะเป็นไม้ดื่ม
เอาไปแค่นู้นเลย ต่อไปดอสุดท้ายคือดอ
อ่า ไม้ดอดื่มครับดอดื่ม
ดอดื่มนะครับดอดื่ม
ครับผม
<laughs> ทางนี้เลยเออเดี๋ยวมันผมไม่ค่อยเห็นนะครับว่าไอ้ดอดื่มเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงดี
ดื่มเป็นยาครับผมดื่มเป็นยาอันนี้ก็เป็นเตยหอมที่เรา
ดื่มเป็นยา อ๋อนี่คือ ใบเตยนะฮะใบเตย
ใบเตยใบเตย ก็ต้มดื่มบำรุงหัวใจ
ทั่วไปเลย อืมนี่ถ้าเกิดเข้ามาเรียนรู้นะครับมีสรรพคุณบอกด้วย
นะครับ เนี่ย ไม่ไม่ ไม่เจอไม่เจอวิทยากรไม่เจอคนพาเดินก็จะมีป้ายให้ท่านชม
อ่าไป
มีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็มีรากต้มดื่มขับปัสสาวะอ่าแก้ไข้แก้ร้อนในก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อืม ใบเนี่ยเอาไปใส่หลังแท็กซี่ได้ด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> ถ้าท่านเคยเห็นรถแท็กซี่ชอบไปใส่หลังเพราะมันหอมกลิ่นมันหอมมาก
กินพอเขา
นะครับแล้วทางนี้อะไรเอ่ยคุ้นๆว่านกาบหอย
เขาเรียกว่าบ้านกาบหอยครับผม ส่วนใหญ่เรา
เป็นไงฮะว่านกาบหอย
ส่วนใหญ่เราเราเห็นก็ปลูกเป็นไม้ประดับแต่ยังไม่รู้สรรพคุณเขานะครับผมก็จะเป็นคั้นดื่มก็ได้แก้ไข้
อืม ดื่มแก้ไข้วันนี้คุ้นๆมากเราเจอบ่อยมากนะครับท่านผู้ชมเจอเจอแบบทั่วไปเนาะ
ครับผมต้มก็ได้เราเจอบ่อยฮะเราเจอบ่อย ครับผม
แต่ว่าถ้าบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าสรรพคุณยังไงมาที่นี่รู้เลย
ครับผม
นะครับเนี่ยอะไรนะต้มดื่มแก้ไข้แก้ร้อนในอ่าว่านกาบหอยนะครับ
อืมครับผม แหมตรงนี้ฮะนี่
ตรงนี้อะไรเอ่ย โอ้โห
โดไม่รู้ล้มครับผม
อะไรนะโดไม่รู้หรอก
สมุนไพรนะครับผม
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ กำลังมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยครับมาที่นี่แล้วจะเห็นนี่เลยครับโอ้โหผมชอบมากเลยเนี่ย โดไม่รู้ลม มันมีสรรพคุณต่างหากนะครับผมนี่ต้มดื่มปัสสาวะแก้ท้องร่วงรักษาแผลในกระเพาะอาหารอย่าคิดลึกนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมสังเกตเห็นป้ายนี้
อ่ะ อยู่ข้างกันครับผม
อันนี้คือไม่น่าลามกนะพี่
ครับเป็นชื่อ
มันเป็นชื่อของมันเลย
ครับผม
หญ้า ผมจะพูดออกอากาศได้ไหมถ้าภาษาอีสานยายายาฮิยม อายาฮิยม
เมียน่
หรือว่ารีแพร์นั่นเองนะครับ คือมันไม่ได้ลามกนะท่านผู้ชม แต่ว่านี่คือชื่อของมันจริงๆใช่ไหมพี่
ชื่อของเขาครับผม
สรรพคุณเป็นไงฮะ
เนี่ยฮะต้มกับน้ำข้าวปลาบางทีเขาใช้ลมใช้ลมควันแก้พวกแก้
แล้วไอ้คำว่ารีแพร์เนี่ยมัน
รีแพร์มันจะใช้กระชับมดลูกมานะฮะกระชับ
อ๋อกระชับมดลูกนะครับ
ทำให้กระชับ นะครับ ผม
สำหรับท่านสตรีท่านใดนะ
ผมก็ไม่เคยลองนะอันนี้
<laughs> อย่างพวกเราเนี่ยคงจะลองไม่ได้นะ
ครับ
อย่างพวกเราต้องโด่ไม่รู้ล้ม
ครับผมอันนั้นก็เคยลองอยู่ครับ
นะ เอ้ยเป็นไงพี่ลองลองลองแล้วเป็นไง
ครับผม รอถึงตีสามครับ
ลองต้องลองถึงตีสามเลยเหรอ
ลมไม่รู้ลุกเลยครับผม
<laughs> นี่ครับหญ้ารีแพร์นะโอ้โหน่าสนใจครับสตรีท่านใดสนใจก็มาดูที่นี่ได้เลย
อ่าครับผม
นะครับ อ่ะครบแล้วทีนี้ มีอะไรอีกไหมฮะ
อ่านี่ที่เรา
อันนี้อันนี้
หญ้าหนวดแมวสวยนะฮะหญ้า
หญ้าอะไรหนวดแมว
ครับผม
หนวดแมว
อืม ต้มดื่มขับปัสสาวะไตพิการขับนิ่วลดน้ำตาลในเลือดลดความดัน
หญ้าหนวดตัวนั้นก็จะเป็นแก้มะเร็งครับ ครับผม
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยหญ้าหนวดแมว
ตัวนั้นก็จะเป็นแก้มะเร็งครับตัวนี้
อ๋อตัวไหนฮะ
หญ้าปักกิ่งนะฮะใกล้ๆกัน
อืมหญ้าปักกิ่ง แก้เจ็บคอรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยอืม
ก็
มีชื่อจีนด้วยนะครับ
ครับผม
เล้งจื้อเฉา
สำเนียงได้นะครับ
อืม ได้ไหมแต่จริงๆผมเป็นคนลาวเลย <laughs> หน้าไม่ได้จีนเลย โอ้โหครบทุกองค์ประกอบกันเลยทีเดียวนะครับมีมีอะไรอีกไหมครับเนี่ยผมเห็นป้ายทางนี้
ครับผม โอ้เยอะแยะนะ
เยอะโอ้โหนี่คือต้นไม้อะไรเหล่านี้มีแล้วล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
มีสรรพคุณทางยาเท่านั้น เป็นป้ายชื่อไม้พออยู่พอกินพอใช้ครับผม
โอ้นี่สำโรง อืม
ไม้พออยู่ก็จะเป็นไม้สร้างบ้าน สำหรับป่าสามอย่างนะครับผมเป็น
อืม มีไม้อะไรบ้างครับ
แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะมีการปลูกป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างป่าอย่างแรกคือป่าพออยู่ปลูกไม้สร้างบ้าน
อืม ป่าพออยู่
ที่เราเห็นก็จะเป็นไม้ฮะไม้เป็นไม้ในข่าวครับผม
อ๋อ คือไม้
ให้ทายครับไม้ไม้ในข่าว
ไม้ในข่าวไม้พยุง
ไม้พยุงครับผม
อ๋อนี่กำลังดังเลย
ครับผมไม้
ขอสักต้นได้ไหม
<laughs> อีกไม้พยุงไม้ยางนาไม้ตะเคียนทองเนี่ยเป็นไม้สร้างบ้าน
อ่า คือที่จริงแล้วไม้ไม้พยุงเนี่ยเขาเอาไว้สร้างปลูกบ้านสุปลูกเรือนใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณนะฮะแต่ว่าความจริงไม้มันก็ มันก็เนื้อเนื้อมันไม่แข็งมากสู้ไม้พวกมะค่าไม่ได้
อื
แต่ว่าด้วยความที่เป็นที่นิยมกันนะ
ม อือฮึโอ้โหนี่
ก็เลยก็เลยราคาแพง
นี่ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดไม่เคยเห็นเห็นแต่ในทีวีนะครับที่เขาตัดเป็นท่อนๆไปแล้วเนี่ยวันนี้ผมได้พามาดูนี่เป็นต้นเลยนะฮะต้นตัวเป็นๆเลยนะครับไม้พยุงครับ
ไม้พอยุงเป็นไม้พออยู่ไม้พอกินก็จะเป็นพวกไม้ผลครับที่เราเห็นใกล้ๆก็จะเป็นพวกตะลิงปิงพวกมะเฟืองพวกนี้ฮะ
อื มคือแบบไม้ไม้เป็นผลผลไม้เพื่อเราได้กินได้
ครับผมไม้พอใช้ก็จะเป็นนี้ฮะ ที่เราเห็นเป็นไม้โตเร็วพวกนี้ฮะข้างหลังก็จะมีพวก
ไม่ว่าใช้พวกไหนนะ
ต้นจามจุรีช้ำฉาพวกนี้ฮะ
อืมอืม
มันอันเดียวกันฮะต้นดีช้ำฉา
อันเดียวกัน ชำฉาชำฉา
ไปดูกิ่งอ่อนกับที่เทพาเนี่ยเป็นไม้โตเร็วเราก็ตัดมาทำพลังงานทำฟืนได้
อ๋อ อ๋อ
พออยู่พอกินพอใช้
สุดยอดเลยครับ คือครบหมดเลยนะ
ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์อย่างและอย่างที่สี่ที่พระองค์ตรัสไว้คือดินดีน้ำดี
ดินดีน้ำดีนะฮะ
ครับผมจะเป็นการบำรุง สร้างสร้างให้เราพออยู่พอกินพอใช้แล้วก็จะทำให้ดินดีน้ำดีด้วย
อืม อืม คือคือคำว่าพออยู่พอกินพอใช้เนี่ยมีทั้งพืชสวนครัวแล้วก็แล้วก็พืชลักษณะ
ครับผม
ยืนต้น
ไม้ยืนต้นไม้พออยู่พอกิน่นะ
อาครบหมดเลยนะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นแนวคิดเกี่ยวกับป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างครับผม
อืม อื ม สุดยอดเลยครับ โหนี่พี่ย่อย นอกจากจะมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนานานี่ผมเห็นปลาเยอะแยะเลย
ครับผม
ปลาอะไรครับเนี่ยปลานิล
มีปลาเยอะครับสามสิบกว่าสายพันธุ์ครับผม
สามสิบสายพันธุ์ในบ่อนี้นะ
ปลานิลปลาทับทิมปลาจระเม็ดปลาตะเพียนเยอะฮะมีเยอะมาก
โอ้ ปลาบึกมีไหม
ปลาบึกมีครับมีปลาบึกอยู่ตรงนั้น
มีด้วย โอ
เยอะมาก้
อยู่โซนประมาณนะครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครบวงจรกันเลยทีเดียวนะ
ครับผม
นี่คือเกิดจากโครงการพระราชดำริ
ครับผม
ถ้าไม่มีโครงการพระราชดำริเนี่ยสถานที่อย่างนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับผม
ท้ายอยากให้พี่ย่อยฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะเข้ามาเรียนรู้นะครับผมปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ก็เชิญเข้ามาที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ บ้านท่าด่านนะครับผมตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับผมถ้ามาไม่ถูกก็มาเขื่อนขุนด่านนะครับผม
เขื่อนขุนด่าน
ก็ถามคนแถวนี้ว่าศูนย์ภูมิรักษ์อยู่ไหนเขาก็จะพามาที่นี่
อื
ครับผม
มเข้ามานี่ได้เลยนะครับ
ครับผม ก็เราจะได้เรียนรู้กันหลายอย่างเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์ใช้การปลูกผักการทำปุ๋ยการทำบ้านดินครับผม
คือตรงนี้เนี่ยเราจะนี่เลยนะครับมีครบวงจรนะครับของการอบรมใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับตรงนี้ตรงนี้
ครับผม ตอนนี้ด้านนี้ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนสบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูนี่ฮะ
อืม
ก็จะสอน
น่าสนใจมาก
น่าสนใจครับผม
นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจริงๆที่อยากจะมาศูนย์ภูมิรักษ์แห่งนี้นะครับ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ย search อินเทอร์เน็ตมาได้เลยนะครับที่จังหวัดนครนายกเนี่ยจะเด้งขึ้นมากันเลยทีเดียวนะครับมีเบอร์โทรเบอร์โทรโทรมาสอบถามติดต่อได้เลยว่าเปิดทำการอะไรวันไหนบ้างนะครับผมแล้ววันนี้นะครับขอบคุณพี่ย่อยมากเลยโหได้ความรู้เต็มที่มากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับผม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
เอาละครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเป็นอย่างสูงนะฮะที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการครั้งนี้ครับผมและขอกราบขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการนะครับผมบริษัท Joy and Coin Corporation ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงน้ำดื่ม Joy Mart ครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยที่ช็อปของเรามีจำหน่ายท่านทั่วประเทศเลยนะครับติดต่อได้เลยนะครับและวันนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาจำจากลากันไปนะครับผมอย่าลืมติดตามชมรายการเกษตรเจ๋งจริงทางช่อง JCTV เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ลาไปก่อนนะจ๊ะวันนี้หมดเวลาติดตามกันอาทิตย์หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่สมเด็จพระเทพท่านให้จัดสร้างขึ้นนะครับผม ท่านบอกว่าคนไทยนี่มีวิถีชีวิตเกี่ยวกับไผ่ค่อนข้างเยอะนะเยอะมากด้วยตั้งแต่เกิดสมัยก่อนเขาใช้ไผ่ตัดสะดือ ใช้ไผ่ลวกตัดสะดือ
โอ้ไผ่มีความคม
ครับผม องค์ท่านต้องการให้ ประชาชนใช้ใช้ทรัพยากรน้ำที่อยู่บนต้นน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
คือการทำฝายชะลอความชื้นเก็บไว้ให้น้ำอยู่รักษาความชื้นให้น้ำอยู่ใน
ให้ให้ได้นานที่สุด
ให้ได้นานที่สุด